ผมถ่ายนี่เด้อ
รถทัวร์มาผู้เดียว
โอ้ยเนาะ
ทัวร์ด้วยนะการทัวร์
โอ้ยไปเรื่อยๆมาหับแม่นะลูกหลา
เดี๋ยวหยุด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 ก่อนยาย แม่นเจ้ามาอย่างแต่ไหนยาย
โอ้ย แม่ก็มายามอีหลาล่ะลูก
โอ้ยมาบอกกันคนรู้จักกันใช่เลยเนี่ย
โอ้ย โอ้ยแม่หนักให้แม่ปรุงจักเบิด
ว้ายมามาได้มามาได้ มันคนหัวกระถูแล้วสิมาบ้านจะได้เลยเนี่ย
เอา
โอ้ มึงจะหาเมียมา
สิให้แม่ว่างใส่ซะนะ โอ้ยหาหมองว่างไม่กันดอก
จากไม่เหรอ แล้วก็ไม่หน่อยไม่ใหญ่แมนไม่ใหญ่อะไรมาพามาเด้
โอ้ยอ้างมันนี่ เอาเดี๋ยว ปาดไปลิน ลูกหลา มาผู้ดีปุยลุยไปหลายแต่ลูก ไปลิน แม่ได้ยินข่าวว่าหมู่เจ้ามาได้ผัวลำผัวรวย มาได้อยู่เฮือนใหญ่หลังสูง แม่ก็เลยคิดฮอดสนดกลูก แม่ว่าลูกของแม่น่ะคือสิบ่มีเวลาไปยามบ้าน แม่ก็จังส่วนไอ้ไฟไอ้จิ๋วมาเป็นหมู่ เบิ่งดูแม่สิคิดฮอดส่ำใดลูกหลา สีฮอดข้าวเหนียวมาฝากคุณได้ลูก
เดี๋ยวก่อนยาย เมื่อกี้นี่ว่าอะไรนะไอ้ที่ถุงวางอยู่นั่นถุงอะไรนะ
ข้าวเหนียว
ถุงข้าวเหนียว
จ้า
ใครบอกให้เอาข้าวเหนียวมาฮะ รู้ไหมว่าพวกฉันนะกินข้าวเหนียวไม่ได้ กินทีไรแล้วมันเหยิงทุกที
กินได้ยังสัก
กินได้แต่ข้าวเจ้ามะลิ ที่หลังไม่ต้องเอามาเลยนะเอาคืนเมียบ้านนอกเลยไป
ลูกหลา นี่ยังก็กินอันนั้นไปก่อนก็ได้ดอกลูก ไปเรียนเบิ่งดูแม่สิจินหอดซำใดลูกกับข้าวที่อีหลามากแม่ก็เฮ็ดมาฝากขัวดักแด้ได้ลูกปิ้งโป๊ปิ้งเฉียดก็มี
พูดออกมาได้บ้านนอกบ้านนอกกบอย่างเงี้ยเขียดอย่างเงี้ย พวกฉันเคยกินที่ไหนฮะเคยกินกับพิซซ่า แล้วอีกอย่างนะโชชีปลาเซมอนเคยกินจากเถียงไหมฮะ
โอ้ยลูกหลาเอ้ยบอกกับแม่ซื่อๆก็ได้ดอกลูกบ่ต้องพ่นพิษใส่แม่ดอก โอ้ยเปียกเบิด ไปเรียน จังไดแม่ก็บ่ลืมดอกลูกมาเบิ่งมาเบิ่งกับข้าวลูกแม่หนึ่งฮอดข้าวมาให้พร้อมเสด็จเดี๋ยวนี้
แต่ยังว่าบ่เคยกินจักเทื่อยายออกมาอย่างฮะนี่เอาเน่ค่ะแม่
แม่มันขาดทุนกูบาดเนี่ย
ไพลิน
สูเมาแห้งแต่ตีสู
เจ้ามาเตะกระตากองเข่าแม่จังลูก
ยาย ฉันน่ะสิบอยยายหูเลยได้ป่ะฉันนี่เป็นคนกรุงเทพตั้งแต่กำเนิด
เอา
แล้วก็บ่เคยมีแม่บ้านนอกเคาะหน้าจังสิจักเถื่อ
เอา
มาทางใด หิฟ้าวกลับไปทางนั้นเลยไป
ไปครับ เอาสูเมาแห้งแต่ตีแม่สูเนี่ย โอ้โหมันอยากง่ายล้านสวนยาดองนี้เท่ากัน มาตั้งยังไง
ไพลิน ลำพึง เมื่อเจ้าจำแม่บ่ได้เหลือที่ลูก
เป็น
ได้
จังสี่ฮะนี่แม่
ครับ
สิมาเมียบานสักอย่างเขาต้นมันเมีย
ลูก ถ้าเป็นจังสี่ขึ้นเมื่อบ้านนอก
เนี่ยอย่าว่าแต่เมียบานเลย ไปยังไม่อยากจะไปเลยบ้านนอก
อ้าวหนู ทำไมหนูถึงไม่อยากจะไปบ้านนอก
ก็บ้านนอกน่ะควยมันเยอะ เพราะว่าพวกฉันน่ะกลัวควยมันสาดเว้ย
เอ๊ะแต่ควยบ้านเอาทุกวันนี้ไม่ซักนะมีแต่ควยมันตาม
แล้วอีกอย่างนะพอเวลาหน้าแล้งอย่างนี้นะ
เป็นยังไง
ไงก็ไง แต่พอเวลาหน้าฝนอย่างเงี้ยจืดก็จืดเมียก็เมีย แฉะก็แฉะ หยาหยา
โอ้ยขี้เดียดปากอีปอบไปนี่อย่างนี่นะคนน่ะพี่สวมทางเทิงมาเงิ้งเผอเวอร์เผอเวอร์ดีแท้บ่คือดอกแม่เมียซับปากปากเขาจำจับว่าอะไรแต่เขากินเหล้าเมาคักแม่โพด
แม่น้ำหาจนมาพอ ลูกยังบ่ยินดี หายลิ้นหนีบอกคืนเมือง ทองถามยามยืน
ได้ไปไกลเขาผมรบกวนเจ้าตอนนี้แล้วเนี่ย
สั่งมาคือ หายหนา ลักหายเงินขายน้ำสนอยู่บ้านเออ มาอยู่พี่อยู่ทางเดินเที่ยวดูหนังนั่งเรือมเหล่า เป็นหยังเจ้าบ่ม ผู้ว่าลูกบ่เดือดร้อนแม่ก็สวงในสวงโอ ลูกข้าเอ้ยอย่าทำโตเป็นข้างโอกขึ้นนางห้อง
มันตั้งมาไว้กูแท้ อีนี้ทำไม
โอ้ย ชิตีวันนี้ไฟมาเนี่ย เฮีย ได้
เห็นแม่มาเจ้าหัน งคำเดียวมัน
ไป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 จะไปไหนก็ไปเสียเวลาทำมาหากินไป
กามาสีนาไล ใส่เสียงดังตีนถือแปนความเบาเจ้ายำที ถามถึกแล้วบ่เถือนี้ คิดที่ดีเด้อทุน
เบิ่งเจ้าเป็นผู้ได้เบิ่งเงินค่ารถมาให้เจ้าของเป็นลูกแท้ๆบ่เบิ่งเลย
จงกลับตัวกลับใจ หากบ่
ไปไปจากบ้านเงิน
ใจ เกินเกณฑ์
ฮะไปไปเดี๋ยวมาเนี่ย
โอ้โอ้ย โอ้ย ป้าคือมึนแต่ว่าลูก
คนมันด่าเสมือนแค่อาสาพา คำปากเวียต่างจนบนฟังน้ำมาเลยฉีดใส่เดิน หมอแม่แม่เอ้ยอ่างทวงบนคุณน้อง เลี้ยงลูกมา ด้วยความรักพอได้หวังเอายัง ย
โอ้ยลูกผู้ใดเลี้ยงเป็นแบบนี้นี่เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยามลูกหิวแม่กะป้อนลูกลังนอนแม่กะ ค
ไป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 เนี่ย
ลูกกะไม่ขีดใจแพ้ ผ้าแผ่นอ่อมเหม็นหมูบนเนย นับตั้งแต่มือนี้ลูกกับแม่สิได้ห่างหันหน้าอวยไปคน ที ผู้ตายปัง ผู้ยังเหตุเวียกไป ทำ เธอว่าบุญพลาสวยเสียงของแม่เกิดมาสวยเลี้ยงลูกไว้ พอได้ เพิ่ง ไม้เลี้ยงหอดบ่เหลียวเบิ่ง แม่เมื่อก่อนเด้อลูกหลาน แม่ เมื่อ ก่อนเด้อ ลูกหลาน ขอลาแล้วแก้วหน่วยคู ทำแม่ เออ ไพลิน ถ้าเจ้ายังจำแม่บ่ได้ในตอนนี้ แม่ก็บ่ว่าดอกลูก ถ้าหากเจ้าเจอได้ จำแม่ได้ยามใด ให้เจ้าขึ้นเมื่อบ้านแม่จิถ่าอยู่เฮือนเด้อลูก
ไปแม่ไปโอ้ยมาเจ้าสั่งกับสั่งวิธีหยังไปลูกเจ้าสมัครประคำบ่พูดกระดอกกระเดียแท้
ไม่ได้เนี่ย
ไปไอ้จิ๋วไป
เจรจาดูไฟ
พี่น้องเอ้ยรอดตีนสินแม่มากกว่าบ่เคยผมบ่เคยเห็นดอกแม่ไข่แม่ป่วยไปได้กันนั่งรถโดยสารเพราะว่ามาหาลูกฮอดกรุงเทพกรุงไทยมาฮอดแล้วเพราะว่ามาจำแม่เจ้าของบ่ได้คนว่าเสียเด็ดขาดคนเฮานี่มันเสียเมาปานใดมันก็ต้องจำกันได้มุเจ้าเสียบ่ ลำพึงหลาไพลินแม่มาหาอีหลาเพียงจังว่าจำแม่เจ้าของจริงแม่เจ้าของบ่ได้ไพลินลำพึงเขามีแม่เพียงคนเดียวได้ลูกหลาแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเขาจะได้เกิดมาเป็นคนคันแม่บ่เป็นเขาออกมาจากในท้องเขาบ่มีความสามารถที่จะเกิดเป็นคนเด้เพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่มันหนักกว่าผู้ผาหาแนวซ่าแนวเสียง
หยุด
บ่มีอะไรได้ล่ะลำพึง
คุณอีกว่า บอสทราบว่าเธอน่ะเป็นญาติฝ่ายเด็กของฉันนะที่แท้กับคนข้างบ้านเท่านั้นเองกาดีจะได้มาสั่งสอนฉันเนี่ย
บอกน้ำมันดีๆมันมาสั่งสุกข่อยแห้งปานนี้แต่มันมาเลียดขึ้นจมูกคนปฏิบัติเนี่ย อีลำพึ่งอีพึ่งบึงอีบึงตื่นเสียมอีย่ามาบาดมาเข่าเพียมึงอีกองหนุนไงอีกระดงปัดเข่าอีแห้งมึงเอ้ยหน้าทอดงมงกุดทอสองนิ้วเนี่ยมึงใส่ขึ้นมาได้จังไดมึงแย่งแหวนมึงสักคนมาก็จะขึ้นมาทั้งหานหนะ
กูก็ใส่มากกว่าโกยคนโง่ถามกูซื่อๆในละบอย
โอ้ยตายแล้วก็เป็นคนโง่ที่สั่น
แล้วอีกอย่างเด้อคนรวยทำไมก็ไม่น่าเกลียดเราจะบอกให้
อ๋อเดี๋ยวนี้รวยเราเห็นหยังกันได้ขนาดไล่ตีขาแม่ไล่แม่หนีคือหมูคือหมาเนี่ยกับบ้านนาเกียรติขันสูสัวซักน้ำมาก่อนปณิยิล่ะเอ้ยศาสนาทุกต้องเป็นเปรตแน่นอนกู สิขอสาบขอแสงสวยอีพังพึ่งอีไพลิน
แสงยังหัว
กูจะเสงมึงก็คักมานี่ล่ะ
แสงมา
สาธุเด้อเกิดศาสนาให้หูมึงเล่ทอใบจอ
มาเกียด
ให้คอสูทอนิ้วก้อย
มาเกียดคือเก่า
ให้หีสูน้อยทอเข็มเนี่ย เกิดศาสนาเมื่อจะสามีบุญวาสนาได้พ่อของใหญ่บอกคือดื้อน้ำเขา เอาตายตายตายไปอย่างบัดเนี่ยบ้านเกิ้งพี่น้องบ้านไฟเอ้ยมาบังใส่กันเด้อคนอย่างสมัครไห้สมัครบีกูให้กันนอกกันเนี่ยแท้
บ้านไหนพระเบผู้ดีบอกพากูไปอยู่นั่นในแผงนี้ไฟ อีคนดีไง ใส่โตบาปใส่โตบุญมันเป็นตัวยังไง
นั่น
จูงไหมกูเบิ้งเดี๋ยวนี้จูง
นี่เพิ่งกระหลุนไงเออนอบานในเมี่ยงไหนคนบาบาก็บุญเป็นตัวยางข้างยางข้างยางไม่สูเห็นระบาดเนี่ยแต่ว่าแต่เมื่อใดเว้นกับได้น้ำสนองพวกหล่อนแล้วก็ พวกเธอทั้งสองสามคนจะต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่า
ตอนไหนยะ
ตอนจบ
เดี๋ยว อย่าเฝ้าไป
ไม่ยังอีก
เธอก็สิบหูจักสโลแกนของพวกฉันสามคนนะยะ
บอกสโลแกนพวกหล่อนมาจังไหนกันจ้
ฉันสิบอกให้ตาแจ้ง
ป่ามา
ฟังให้ดีๆก็แล้วกัน สโลแกนของพวกฉันก็คือว่าฟังเอาเด้อแม่เด้อมี นี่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  มี ติดตัวเหมือนมีรถทัวร์10 คัน
ว้า โอ้ยผู้ขาจะหัวเราะเป็นภาษาอิตาลีป้าไปความสำคัญกับดอกกระเดียแท้มีหีติดตัวเท่ากับมีรถทัวร์ตั้ง10 คันบัตรีคันสูงให้ความสำคัญกับมันขนาดนั้นมืออื่นไปรับบานพระเอกแม่นไปงานบวชพระเอกแม่นสู้จะไปขี่รถบัสน้ำเขาบ้านฮอนมันแง่กันมันอ้าง
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังสั่น
ขี่หีสู้นั่นไป
เดี๋ยวเอาไป เสียวบ่เงินฮะเอาเงินสักพัน
เงินอยู่ใส่เรียกไหนกูใจสิว่าเอากูมาหาเงินกูไม่ได้มาหาแนวมอน
เดี๋ยวเงิน เออนั่นเห็นบ่ โอ้ยบ่ได้ซ้ำ
น้องแบ่งพันเนี่ยเอามาอ่าน
เงินไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะให้มา20 บาทพอได้กลับคืนไป20 ล้านเอามาเอาสุคนสุคนเร็วๆล่ะ
ขอบคุณครับรวยแล้วไงรวยอีกนะ
สู้เล่นตัวอยู่นั่น
อันนี้เพิ่นว่าคนเบิ่งหมอลำเป็นเด้นี่
นั่น
ไวยพรให้เพิ่น
อันซุ่มนางอยู่หลายๆจะมาเสียแจ้งมานัดเบิ่งเป็นคือเพิ่นแต่ละนี่ก็ได้ ขันมาให้ผู้ละ20 20เสียไปใส่ละเงินบาทนี่
ไป
เฮียคะแบงค์พันจะเอากลับไปทำไมคะเฮีย
มันไปซื้อเครื่องบินเงินพันหลายอัน
ได้เงินก็ดี
เอาไอ้ไฟ
เด้อ
ขนาดเงินไหวมึงก็งามแท้
ไม่ยังอีกบาทนี่
กูขอสัก
ดีแล้วล่ะไฟ
ฮะ
บักท้องสุกว่าเด็กกับอีไพลิน
ไปหยัง
จอยกับจอยแหงกับแหงท่านบักท้องสุกได้กับอีไพลินเนี่ยซ้ำกันแล้วครับชี้จักรยานบ่มีลมมา
ไปสนอง
เดี๋ยว
อย่างเงี้ย
อย่าเข้าไป
หยัง
ให้กูสร้างความหาอีเมสักหน่อยหนึ่ง
จะมาสร้างเหตุหยังมึงจะมาสร้างเหตุหยัง
บอกแล้วเลยเด้อ
บอกว่าจังไหนอีนี่
ขันแล้วป่วยนั่นเศร้าหลายน่ะก็บอกแล้วกินยาเพราะเนี่ยตายเลย
อีหาเนี่ยลบกันจะได้ซีนเพราะหีบบ่ล่ะเนี่ย
ห่วย
เดี๋ยวเกียว
อย่างเงี้ย
อย่าเฝ้าไปกูไปทำนาน้ำมูอยู่นี่ กูกำลังนั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะขั้นขี่หีไปนี่มันไปตกขี้ตมกูจะเฮ็ดจังได
ลากตัวอีหามึง
ที่ล่างที่
หีมึงก็จืดเลย
โอ้ ล่างกูจะไปล่างหีมืออื่น